เฮ้ย หมดแล้ว หมดการ ไม่หลุดนะแพร
ล็อกเลยแบบนี้นะ ล็อกช่องเลย
<laughs> เอากี่บาทคะ
60 บาท
หนูถามว่าร้านเชื่อมอยู่ตรงไหนมีมั้งเนี่ย หนูเข้าไปในกลางบ้านเขาบอกว่า ไปร้านกาแฟหั้นเด้อ ว่าซั่น ขอบคุณค่ะ ค่ะ ใครแวะเวียนมาก็มากินกาแฟอยู่ที่บ้านกวนบุญนะคะ ร้านกาแฟเราอยู่ตรงนี้ เลยสามแยกเข้ามาจะไปทางเต่างอยนะคะ ประมาณ 500 เมตรประมาณนี้นะคะ มาแวะกินได้นะคะ ก่อนจะไปเต่างอยค่ะ ร้านเขาสบายเนี่ย สวย ส่องมาเห็นแต่หลังคาบ้านหนูเนี่ย ร้านกาแฟ กาแฟสดนะนะแพรเนาะ อร่อย หนูเคยมากินแล้ว อร่อย มากับพี่เบน เออ พี่เบนพามากิน มันเข้าไม่ได้ก็ยังล็อกอยู่นั่นแน่
แต่มันบ่แน่น
มันหวานแล้วลูก ไม่เอาตัวนี้เรา อ๋อ อยู่เหรอ เดี๋ยวช่วย <laughs> ไปไหนมาไหนนี่มีแต่อุปสรรคนะถอนนี่ดีนะมัน อุ๊ย ตอนมันหยาออกนะทำอะไรไม่เป็นเลยได้ ไอ้เมฆมาแม้มันหาเชือกมัน เอาอีแม่ไปฮอดบ้านกวนบุญก็พอมันบอก อ๋อ แกทำทุกอย่างเนาะตรงนี้ แกซ่อมรถซ่อมอะไรด้วย
ซ่อม
อ๋อ โอ้ ได้การ มันต้องลงถึงเต่างอยสิ เอาไปผูกแขนแต่งงานมาเหรอ
โอ้ ผูกให้
ไม่สบายหรือว่ายังไงผูกแขน
ฮะ
ผูกแขนไม่สบายหรือว่ายังไง
เขาผูกให้ซื่อ
บอก ยังไม่ปีใหม่เลยผูกแขนละ
ผูกท่า ผูกก่อน
<laughs> ผูกก่อนปีใหม่ <laughs> ไอ้เพเนี่ยผูกก่อนปีใหม่นะ ไม่รักดูดิ นึกว่าผูกแขนแต่งงาน
แต่งแล้ว
ไม่เห็นบอกค่อยเลย โอ้โห พ่อแม่ก็เพื่อนกัน แต่งงานลูกไม่บอกหนู แม่ไม่รัก เดี๋ยวค่อยต้องค่อยๆ กลับแล้ว
กลับแห้งๆ ก็ได้
ยังไม่รู้ใจรถเลยเด้นี่ มันจะดีกว่าเก่าหรือเปล่า ส่งเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถก่อนนะแม่รัก ได้การแล้วบัดนี้ไม่ต้องเมื่อยแขนไง ไอ้นี่กึ่งอยู่นั่นแหละ อู้ กูเหนื่อย จะเกยตั้งศูนย์ โอเค เสร็จแล้วกลับบ้าน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณช่างด้วยนะ ค่ะ สวัสดีค่ะ